สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยมีแนวทางมานำเสนอ เป็นเลขแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ เพิ่นไปร่วมงานศพ ไปพ้อสองผัวเมียมาจากทางไกล เพิ่นว่าเลขออกอยู่หลังควายเพิ่นถืกสามตัวตรงมาแล้วนะครับ ในงวดนี้เพิ่นว่าหัวแต่จะเห็นอีกนะครับ เป็นเลขสามตัวคือเก่า เพิ่นให้มานะครับ ถ่ายรูปมาให้พร้อม ย้านคนบ่เชื่อนะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งพร้อมเลย ลองไปติดตามครับว่าเลขควายเคยออกสามตัวงวดนี้เป็นเลขตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ ครับแม่สินครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ เพิ่นมาขายลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ แม่ค้าก็ฟ้าว นั่งบ่โดนมาเว้าเรื่องเลข บัดสิไปต้องเว้าเรื่องเลขสู่ฟัง โอ้ย ฟ้าวซ่าโทรศัพท์ก็บ่ทัน แต่มาตีพากันซ่าโทรศัพท์มาเนาะ อันแม่สินอันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 48
โอ้ 48 เนาะ เอื้อยซะเนาะ
จ้า
นะครับ เอิ้นเอื้อยเนาะ พี่ก็ได้เนาะ เอาหน้าเถอะไป
อ้าว เอิ้นหยังก็เอาตามที่สบายใจ
อาจารย์นะ
จ้า
เอา อันน้าสินเพิ่นอันได้ตัวใดมาครับงวดนี้ ฝันบ่ มีฝันบ่ หรือมีเลขพื้น
นี่ล่ะเลขเพิ่นออกอยู่ควายเพิ่นนี่ เพิ่นไปเลี้ยงควาย บัดนี้มันงวดว่าหัน งวดที่มันออก 324 เนี่ย มันสามตัวตรง
ๆ อยู่หลังควายเพิ่นเนี่ย
หลังควายเพิ่น บัดนี้เพิ่นไปเอามันไปกินน้ำ มันได้ออกอยู่หลังควายเพิ่นอีกนั่น เพิ่นเห็น 064 แต่ว่าทางนี้เห็นเป็น 964 จักสิแม่นบ่แม่น
ควายตัวนี้เพิ่นเลี้ยงมาโดนไปเพิ่นบ่
จักบ่ได้ถามเพิ่นคัก แต่ว่าเพิ่นก็ว่าควายตัวนี้มันเคยให้โชคเนาะ
เคยออกสามตัวเนาะ
แม่น
ก็สิแม่นมันออกเองล่ะ
<laughs>
เพราะคิดว่าให้มันปั๊มบ่แม่นดอก เพราะว่าเลขมันเปลี่ยนบ่ล่ะ เพราะงวดนั้นเพิ่นเห็นอันสามเทื่อก็
งวดนั้นเพิ่นเห็น 324
324 สามตัวตรงเลยควายตัวนี้ให้ งวดนี้เพิ่นก็เห็นคือเก่า เพิ่นเล่นตรงเพิ่นมาบ่ครับเพิ่นว่า
ถ้าเพิ่นว่าไปกินน้ำอยู่บวกเลยเพิ่นเห็น
กินน้ำอยู่บวก แต่ว่าเพิ่นถ่ายมาอยู่บ่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวมาให้เบิ่งเด้อนะครับ ถ่ายนำเพิ่นมาอยู่ แม่ก็ถ่ายมานำเพิ่นมาอยู่เด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวมารวยลงให้เบิ่งเด้อนะครับ ก็เป็นตัวเลขชัดเจนในหลังควายเนาะนะครับ ป๊าด วันนี้สามตัวตรงเลยแม่เนาะ
ก็ตีเอา ดวงไผดวงมันเนาะ
ดวงไผดวงมันเบิ่งเอาเนาะ แต่ว่าน้าสินเห็นในคิดว่าแม่นหกหรือเป็นเก้าอะ 964 บ่
คิดว่า 964 เห็น แต่ว่าผู้เจ้าของควายเพิ่นเห็นเป็น 064
เฮาก็เชื่อเพิ่นนะเนาะ
จ้ะ
แม่น เจ้าของควายเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเห็นตอนนั้นสาม
ก็ว่าเพิ่นซื้อแยกไว้ติ
แม่นจ้ะ
เพิ่นดึงไปเป็นคู่บ่หรือดึงเอาใบเดียว
โอ้ย เพิ่นแบ่งเอาใบเดียวนี่
เอาคือซื้อน้อยแท้
เราเอา 964 กับ 064 อย่างละใบ
ก็บ่เห็นหมดแล้ว
แม่น
เอาให้โชคให้หมานเด้อ มาฮอดหูเฮา น่าจะมีโชคอยู่ดอก เคยเข้าสามตัวตรงมานี่ มันแปลกอยู่เด้ ควายหรือขี้ตม มันก็มีแต่ขี้ตมติดเนาะ
แม่น แต่จังว่าปานคนไปเขียนไว้
อันนี้ปานคนเขียนไว้แหม
ปานคนเขียนไว้เนาะ
มันเป็นจังได๋คือบ่เขียนใส่กระดาษให้เบิ่งนี่ ให้รูปลักษณะของมัน
บ่ เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งอยู่ เพิ่นถ่ายมาอยู่ก็เลยขอถ่ายนำเพิ่น เดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งเด้อนะครับ
บ่ยากอยู่นี่ ผู้ใดเห็นเนี่ยอย่าลืมอุดหนุนนะครับนี่
<laughs>
นี่ให้ไปอยู่ สิหาตัวมันอยู่
ตามเขาเดี๋ยวพอเรียกกันแล้วแล้ว พอเรียกเซียวอยู่ เซียวอยู่ตัวพอเรียก
เอา
เอา ก็พอดีแหละ เฮาก็คุยเล่นกับเพิ่นถ่าไปแล้วแล้ว เพิ่นกำลังเก็บแล้ว ทั้งเกรงใจทั้งรีบถ่ายเนาะ
เงิน
งวดนั้นเพิ่นได้จักบาทครับ อัน 324 เพิ่น
324 เอาว่าได้สามตัวบ่ได้สอเพิ่นเนาะ
โอ้ บ่ได้สอ
เพิ่นบ่ได้มาแต่ทาง เพิ่นบ่ได้อยู่ทางเฮาเด้ เพิ่นอยู่มาแต่อัน นี่แหม เพิ่นมางานศพแหม เพิ่นเลยมา เจ้าของก็บ่ได้ไปนั่งสอเพิ่นคัก
ก็ว่าไง เฮาไปขายของเลยพ้อเขาเจ้า
แม่น ไปขายของพ้อเขาเจ้า
เพิ่นเลยเว้าเรื่องงวดนั้นเพิ่นได้ยอดควาย
แม่นจ้ะ
งวดนี้ก็ได้อีกแล้ว
วันนี้ก็ได้อีกแล้ว
เลยเอาให้โชว์ให้เบิ่งได้ถ่ายมา
เพิ่นโทรในโทรศัพท์เลยว่า อ้าว มันออกอีหลีเด้ ว่าซั่นว่า งวดก่อนนั่น สามตัวตรงๆ ก็ยังว่าซั่นว่า แต่ว่าข้อยก็งึดคือกันว่ามันคือคนเขียนไว้นี่มันบ่แม่น ลาวว่า เพราะว่าตอนมันบ่มีเลขเลย ลาวว่า บัดเพิ่นไล่ลงไปลงอันตมแหม
นี่มันขึ้นมาเด้
เออ เพิ่นก็ลงสาบัดขึ้นมา จั่งใด๋เป็นเลขขึ้นมาเลย ลาวว่า
งวดนี้เอาคักเด้อพี่น้อง <laughs> ว่ามันให้มันบ่เคยออกบ่ว่าหยังดอก มันเคยออกสามตัวตรงมาแล้วแหม
แม่น เคยออก
งวดนี้ แล้วมันก็เห็นอีหลีรูปมันน่ะ เห็นตัวเลขพร้อม มันถ่ายมาพร้อม บ่แม่นควายเขาปั๊มเนาะ บ่ได้ปั๊มหรอกเนาะ
คันว่าเขียนก็คือจั่งเป็นขาวแดนๆ ซั่นเนาะ
ให้ปั๊มก็มันบ่น่าเปลี่ยนตัวเลขไหม
เออ มันบ่น่า
อันนี้เลขมันเปลี่ยนเด้ ตอนแรกมันเป็นไอ้ 324 งวดนี้มันเป็นตัวใหม่ ก็ถือว่าชัดเจนเด้อนะครับ สำหรับนะ นี่นะครับ เป็นเลขที่แม่ค้าลอตเตอรี่ถ่ายจากมือถือเจ้าของควายมานะครับ ก็สิเห็นเป็นเลข 64 ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวข้างหน้านะครับ เพิ่นว่าอาจจะเป็นเลข 9 หรือจะเป็นเลข 0 นะครับ แต่เจ้าของควายนะครับ ว่าเป็นเลข 0 064 เด้อนะครับ เจ้าของเพิ่น แต่ว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เห็นเป็นเลข 964 นะครับ พี่น้องลองพิจารณาเอาเด้อนะครับ โชว์ทีหนึ่งเป็นตัวเฮา เพิ่นทันได้ไปดอก เฮาก็เลยโชว์เลยบัดนี้ ทีแรกว่าเพิ่นสิไปอยู่ พอดีว่าสิซื้อลอตเตอรี่อยู่นะครับ ก็คือเลขหลังควายเนาะ หรือควายเล่นตม เคยถืกสามตัวตรงมาแล้ว งวดนี้ก็เห็นอีกคือเก่า ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ ก็คือ 064 นะครับ เพิ่นเห็น แม่ค้านี่เพิ่นเห็นเองนะครับ ก็คือ 964 นะครับ ตัดให้ 06 64 แล้วก็ 40 เด้อนะครับ
งวดใดประจำวันที่ 1
16 แล้ว
โอ้ 16 ติ โอ้ 16
เออ นะครับ ก็คือ 064 เด้อนะครับ 16 ตัวเจ้าของควายเพิ่นเห็นเนาะ ตามนี้นะครับ โชคมันๆ กันเด้อนะครับ ฝันดีแฮงอยู่เนาะ เฮ้ย บ่แม่นฝัน บ่แม่นเห็นอีหลี ลืม
เพิ่นเห็น
บ่แม่นฝัน เห็นเรื่องจริง
เรื่องจริง เรื่องจริงเนาะ เคยถืกสามตัวจริงๆ มาแล้ว
แม่น ถืกสามตัวตรง
ๆ ผมบอกเป็นทำไมตุ้ย
เอาเลยลอตเตอรี่
64 เนี่ย
64 กับ
เออ คือบอกคักว่าเนี่ย แต่จะเอาเถอะ
เนาะ นี่เพิ่นสิจื่อ
เออ 964 เนี่ย 964 ไง แม่ค้าเว้าอ่ะ
ลอตเตอรี่ก็ส่งเหลือหลายๆ เงินในวันที่
มันก็เอาติดหมู่บ้าน
จะเอามา
ติดหมู่บ้านเนาะ
964
นี่เด้อนะ
039 ก็ยังว่าฝันแต่ต่องวด ข้อยก็บ่ฮู้กันว่ามันสิแม่นบ่แม่น
เอาลองมาฟังหน่อยครับ แม่ค้าฝันบ่
แม่น แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น
ลองมาฟังหน่อยครับ แม่นบ่แม่น
ฝันว่าเขามาดึงลอตเตอรี่นี่ล่ะ ออกเบิดเป็นแผงพุ้นล่ะ บัดเขาเลยเอามาให้เบิ่งสองโต เอามาให้เบิ่งสองชุดแหม
เออ เออ
ชุดหนึ่งอัน 64 ชุดหนึ่ง 39 นั่นล่ะ ก็เลยว่ามันตรงกันกับเลขควาย ข้อยว่าน่ะ
อ้าว เพิ่มทำไมตุ้ย
ข้อยเลยว่ามัน
แม่ตุ้ยเฮา
อ่อนอยู่
ตัวใด 39
64 กับ 39 ตัว
นั่นล่ะ
นี่เลขแม่ค้าเด้อนะครับ
มีสองคู่นี่ล่ะ เออ
โอ้ย เกี่ยวบ่เผยความลับ
ข้อยเลยว่ามันตรงกัน บ่ ข้อยก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่ ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ามัน
64 ก็
64 กับหยังก็
กับ 39
เพิ่มแต่ 39
มีสองคู่นั่นล่ะ ที่ข้อยฝันแต่ต่องวดเลย
เลขแม่ค้าเด้อนะครับเนี่ย 64 39 เด้อนะครับ เพิ่นเผยความลับแล้วเด้อนะครับ โค้งสุดท้าย
<laughs>
เกี่ยวบ่ได้ยินนำเพิ่นเว้าเด้อนะ
นี่ล่ะ
ฝันว่ามีคนมาดึงลอตเตอรี่ในแผง ดึงบักคักเลย
ดึงบักหลายใบ แต่ว่าพอมาให้เบิ่งแค่สองชุด
มันมีแค่เลขสองชุด
มีแค่เลข
คือ 64 กับ
64 กับ 39
39 เด้อนะครับ ก็ฝากไว้เด้อนะครับ สำหรับเลขแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ แผงน้าสินลอตเตอรี่เด้อนะครับ เพิ่นว่านะครับ อยู่บ้านคำโฮเนี่ยนะครับเนาะ
จ้ะ
ได้กลับไปกันมาอุดหนุนได้เด้อนะครับ แผงนี้ออกเบิดสุดตัวแล้วพี่น้อง เหลือแต่รางวัลที่ 1 นะครับ รางวัลที่ 1 ถ้าได้ออก กระจอกวันนี้ล่ะ ให้โชคให้มัน
มัน
สู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ถือว่าฝันดีครับอยู่ เอาโชว์ไปแม่ตุ้ยเอา ท่านได้โชว์เลยเนาะ
โชว์เลขแม่ค้า
เออ สรุปนะครับว่าวันนี้นะครับ แม่น้าสินเฮาเนี่ยแหละนะครับ เพิ่นได้เลขดีมากนะครับ ว่าเป็นเลขหลังควายอาบน้ำเนาะ ควายเล่นตมนะครับ ควายเล่นตมนี่เคยเห็นเทื่อหนึ่ง รู้สึกสามตัวมาแล้วนะครับ 324 ว่าซั่น งวดนี้เห็นอีกนะครับ สำหรับผู้เก่านี่แหละ ผมเลยเอามาให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นตัวเลขตัวใด เดี๋ยวมาเลยขึ้นให้เบิ่งเด้อนะครับ ตัวที่ผู้เพิ่นบอกนี่เพิ่นว่าเพิ่นเห็น 064 ส่วนแม่ค้าน่ะเพิ่นเห็น 964 นะครับ ตัดให้ 06 64 แล้วก็ 04 ส่วนแม่ค้าเพิ่นเว้าล่าสุดนี่ว่าเพิ่นฝันต่องวด ฝันว่าคนดึงลอตเตอรี่ลาวไปบักหลายนะครับ บัดเอามาโชว์เห็นสองชุด คือ 64 กับ 39 นะครับ ก็เลยลงให้ทีหลังเนาะแม่ตุ้ยเนาะ ก็ถือว่าได้ทั้งเลขแม่ค้า ได้ทั้งเลขหลังควายเนาะนะครับ
ควาย
ให้โชคให้หมานสามตัวตรงอีกเด้อนะครับ ในวันนี้เฮงๆปังๆ สู้ๆ สู้คนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเลขแม่ค้าเด้อนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
เออ เห็นนะ
นั่นน่ะ
เห็นอยู่เด้อนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นบ่
ชัดๆ อยู่
นี่แฮงชัดนั่นเนาะ
เห็นบ่
เออ ชัดอยู่เด้อ
นั่นน่ะ พูดน่ะ ของเราแฮงชัด
ข้างหน้าเป็นเก้าติ
เออ เพราะว่าเก้าหรือศูนย์
เพิ่นว่าศูนย์ เจ้าของเพิ่นว่าศูนย์ ข่อยบัดเห็นเป็นเก้า เจ้าเห็นเป็นหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกก่อนนะ
เอา นี่ เบิ่ง
ข่อยว่ามันมีหางลงมา
บางหนึ่งก็เป็นหาง บางหนึ่งก็คือเลขศูนย์
เออ เจ้าของ
คือเลขไทยนี่แหม คือเลขหนึ่งไทยเด้อ แล้วเบิ่งหนึ่งก็เป็นเลขเก้าก็ได้
เออ จังซี่เนาะ
เออ
เนาะ บางหนึ่งก็หนึ่งไทย
นี่ไปค่อยว่า
ไปเก้าจังซี่
มาเสียดายเสียเนาะ ตาบ่คือหมู่เด้อ
นี่มันมีหางอยู่เนาะ
เออ มันคล้ายกับว่าเลขเก้ากับเลขหนึ่งไทยเด้
เออ มันคือเลขหนึ่งไทย
เออ
เนาะ
แม่น เลขหนึ่งไทยก็ได้
เออ
เก้าก็ได้
แม่น
ศูนย์เพิ่นว่าก็ได้ เอา สามอันนี่ล่ะ
เออ
แต่ที่แน่ๆ หมอรวยเอาแล้ว
แต่ที่แน่ๆ 64 น่ะชัดคัก
เออ 64 ชัดคัก
ที่แน่ๆ คือบ่ต้องไปถามหาซุมนั้น คือ 64 ชัดคัก
มาหาเลขให้ข่อย 307 ด่วน
307